การสื่อสารในครอบครัวคือสะพานเชื่อมความรัก แต่บางครั้งช่องว่างระหว่างวัยก็ทำให้เราพูดกันไม่เข้าใจ วันนี้เมืองสูงวัยขอมอบสามกุญแจสำคัญ เพื่อให้คุณสื่อสารกับผู้สูงอายุที่บ้านได้ชัดเจน เข้าใจง่าย และถนอมใจกัน กุญแจที่หนึ่ง ความชัดเจนทางกาย พูดช้าๆ ชัดๆ ไม่ต้องตะโกน สบตา หันหน้าเข้าหา เพราะหลายท่านอ่านปากและสีหน้าไปพร้อมกับการฟัง และใช้คำง่ายๆ เลี่ยงศัพท์ซับซ้อน หรือคำอังกฤษที่ยากเกินไป กุญแจที่สอง ความอดทนทางใจ รอให้ท่านเล่าจบ แม้คำตอบจะช้า หรือเรื่องจะวนซ้ำ เพราะนั่นคือจังหวะคิดของท่าน อย่าขัดจังหวะ อย่าเร่ง พยักหน้า หรือพูดตอบรับสั้นๆ เช่น ครับ ค่ะ เข้าใจแล้ว เพื่อให้ท่านรู้สึกว่ามีคนอยู่ตรงนั้นจริงๆ ไม่ตัดสิน ไม่เปรียบเทียบ และให้คุณค่าเรื่องราวของท่านเสมอ กุญแจที่ สาม ความสนใจในเรื่องราวร่วม ถามถึงความภูมิใจในอดีตของท่าน ชวนให้ท่านแชร์ประสบการณ์ที่มีความหมายในชีวิต ชวนทำกิจกรรมไปพร้อมกัน ทำอาหาร ดูหนัง หรือสอนใช้แอปอย่างใจเย็น บทสนทนาจะเกิดเอง เป็นธรรมชาติ และเชื่อมใจกันได้ง่ายกว่าที่คิด จำไว้ว่า การสื่อสารที่ดี ไม่ได้วัดที่คำพูดที่ส่งออกไป แต่วัดที่ความรู้สึกที่ส่งถึงกัน สรุป สาม กุญแจสำคัญ ชัดเจน อดทน สนใจ ลองนำไปใช้ดูวันนี้ แล้วคุณจะพบว่า ความรักในบ้าน อบอุ่น และชัดเจนขึ้น โดยไม่ต้องพูดอะไรเยอะเลย ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องเมืองสูงวัยด้วยนะคะ